ไก่ครับไก่ตอนนี้จะเอาไก่ออกแล้ว ใครสนใจไก่
วันเสาร์นี่แหละ
<laughs> อืมเยอะเกินไม่มีอาหารเลี้ยงละ
อืม เสาร์นี้ฝนบ่ตกจัดการแน่นอน
เลิกงานมาก็หิวเมื่อวานนี้กลับค่ำจะไม่ได้กิน
อืม
วางไปเอาข้าวสารมาโยนให้มันกิน
<laughs>
วิ่งกินมาโอ้มันค่ำแล้วเนาะ
แต่บ่ซื้อมื้อนั้นน่ะหัวอาหารไว้คงสิเบิดล่ะ
นั่นเดี๋ยว
เหลือได้อีกสองเทื่อ
หมดแล้ว
บ่แม่นน้อยๆเนาะ
ดูดูแมวแมวแมวมันคุมคุมไก่ครับ แมวคุมสถานการณ์ครับไม่ใช่ว่ามันมาคุมไก่นะ มันก็หิวเหมือนกันมีอะไรให้มันกิน มันก็ร้องอย่างนั้นแหละเอาเลยไก่ตัวใหญ่กินเลย แมวก็ไม่ได้เลี้ยงนะครับแต่ว่า <laughs> เป็นคนเลี้ยงไก่นู่นนะ ใช่ไหม เลิกกันมาก็เอาอาหารให้ไก่
ซุมนั้นก็ไปกินหยังบ่กินโฟมบ่เรียงเต็ม
ก็กินโฟมหมดแล้วเนี่ย เอาไก่มาเลี้ยงแมวอดอาหารแล้ว <laughs> ร้องใหญ่เลยนะ แต่ก่อนมีแค่ตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวนี้มาจากไหนไม่รู้มาเต็มเลย แต่ก่อนอาหารตรงนี้เป็นของแมวเลย เอาไปกองไว้กองไว้ก็แต่ก่อนกองเยอะ ก็ไม่กินกันนะกินแต่กลับ เสร็จไก่อะไรกันเนี่ย โอ้นกแก้วเยอะไหม ถึงบ้านแล้วพี่น้องบรรยากาศ
บรรยากาศยามเย็น
เลิกงาน เลิกงาน สี่โมงดูบรรยากาศค่ำแล้ว หนาวมาแล้วพี่น้อง เดือนนี้ มันก็ สัมภาระ <laughs> ไก่ก็เหมือนกัน <laughs> นู่นเข้าไปเข้าไปในบ้านแล้วนะ
มึงสิขึ้นมากินแม่มึงหยัง
<laughs> ตามคนไปแล้วนั่นเข้าไปในบ้านแล้วนั่น เข้าไปขี้อะไร
ถือได้บ่ได้
<laughs> มันไม่อิ่มแล้วไง เนาะ กินถัง ไอ้โฟมก็กินนะ
เอาไป
ดูมันกินโฟม
โทรมากิน
ดูมัน มันกินดูดิกินโฟม <laughs> โฟมอยู่มันดูดิโฟมแทะโฟมซะหมดเลย ไปแล้วนั่นแล้ว เลี้ยงไม่ไหวแล้ว อาหารถุงละถังละหนึ่งร้อย บ้านเราก็พันหนึ่งอ่ะนะ <laughs> ไก่อย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน เอาแมวไม่กินแล้วเนี่ยนี่นี่เอาก้างนี่เอานี่นี่ เออลองใหญ่เลย วิ่งมาเต็มเลย อืม เลี้ยงเล่นๆมาซะเยอะเลยไก่
เล็กเอาแนวตักหัวหาได้ไว้ใส่
ถ้า เลี้ยงเล่นๆแต่ก่อนเอามาแค่สองตัวนะ
เล็ก เอาแนวตักหัวอาหารได้ไว้ใส่
เอามาแค่สองตัวดูแป๊บเดียว สี่เดือนห้าเดือนแป๊บเดียว เยอะเลย พรุ่งนี้ก็เก็บองุ่นมาให้มันกินองุ่นเน่า
เอามาใส่กับซิมไว้เนาะ
<laughs> ใช่เอามาเอามาตั้งไว้มันก็ยังมีอะไรกินนะ สามจะบอกสาม ต้นกล้วย ต้นนู้นไปสับสับมากองไว้มันนะ
เออ แมนกิน
กินกล้วยก็กินกัน นั่นนะ
โอ้ย
เหยียบตายก็ <laughs> นั่นนะ เอาแล้วเอาแล้ววิ่งหนีไก่แล้วโดนไก่ลุมแล้วครับโดนไก่ไก่ลุมแล้ว เอาแล้วเจอไก่ลุมแล้วใครเห็นไก่ลุมไหมนั่น น่ะมันจะเข้าไปในบ้านเลยนั่น ไก่ลุมคนเมื่อกี้นี้คนวิ่งหนีไก่ <laughs> เอาไอ้ตัวนี้วิ่งมาทำไมไม่ได้เรียกมาเนี่ย เนี่ย เอาแล้วครับจะโดนไก่ลุมแล้วครับช่วยด้วยครับโอ้ไก่จะมาแล้วโอ้วาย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  มันไก่หรืออะไรวะ <laughs> นู่นน่ะมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วโดนไก่ลุมแล้วครับพี่น้อง โอ้ตาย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  <laughs> อืม โอ้ เห็นคนไม่ได้ไก่นะวิ่งเข้ามาหาคนนะ ถ้ามีขโมยเรียบร้อยไก่พวกนี้ตายหมดนี่ อาหรับมันมาขโมยไก่เรียบร้อยเลย เห็นคนไม่ได้วิ่งเข้ามามันคิดว่ามีอาหารให้กินบ้าง ไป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 นู่นไปนู่นไปนู่นวิ่งหนีหนีหนีนู่นไปนู่น เอาละ โอ้โหสุดยอด